เอาเลยครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะผมนะเดี๋ยววันนี้พบกับเกม Just Cause นะฮะในภาคที่2นะครับผม <laughs> ผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้หรอกนะครับ แต่ผมได้จับมาเล่นนะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงลดราคานะผมก็เลยซื้อมาเล่นนะครับเพราะผมก็ไม่เคยได้สัมผัสมันเลยนะเกมแบบนี้นะครับเห็นมันออกมานานแล้วนะผมก็ ไม่แน่ใจว่ามันสนุกหรือเปล่านะครับโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับ New game ไปเลย ผมได้ทดลองมาเล่นหน่อยนะครับเพราะว่าอยากรู้ระบบมันเฉยๆ เอาแค่ normal พอนะครับ แค่ normal นี่ก็จะตายห่าแล้ว <laughs> หรือว่าเกมนี้มัน มีอะไรแปลกๆเยอะไหมเหรอ ในฉากแอคชั่นหรือการต่อสู้อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็ไม่ทราบหรอกโอ้โห เรามานั่งคอปเตอร์กันเถอะ งานเสียงฮอนี่ คุ้นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับ
Here we are,
มักจะทิ้งดิ่งบน คอปเตอร์
Panau Island, Southeast Asia's best kept secret.
It's agency territory, right?
ใครวะเนี่ย ผมแปลซับอังกฤษไม่ออกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ
U.S. friendly.
Not anymore. And that's why we're here.
Someone not dancing to Uncle Sam's tune?
The old president was assassinated
สองคนนี้ก็เป็นอะไรกันนะเป็นแฟนกัน นะ
by the new president, Pandak Panay, his son, and he won't pick up the phone.
คนนี้น่าจะเป็นเป้าหมายหรือเปล่านะ
He doesn't sound much like a people person.
Right. He's attempting to eliminate all opposition. Sheldon was trying to figure out his agenda when he disappeared.
So, what?
หน้าตาพระเอกเรานี่
He's gone dark before.
Not like this.
<laughs> โคตรฮา
Worst case scenario, he's gone rogue.
So what's in it for him?
I don't know, Rico. But if he has turned,
ตรงนี้เขาก็พูดกันไปนะ บ
you gotta take him out.
ลาบลาบลาบานะ ต้อง ขออภัยนะครับที่ผมแปลซับไม่ออกจริงๆนะครับ
That's a bit of hill. Sheldon taught me everything I
ไม่รู้ว่าจะไปเรียนที่ไหน
Which is why you're here. You know his MO.
<laughs> มันต้องใช้ความพยายามนะครับ
know. I can't argue with that.
We gathered all available intel onto these memory cards.
อะไรวะ
Marshall here will download them onto your PDA.
ส่งของให้นะครับ อุ้ย what the fuck
Damn it!
อาชีพผ่าแล้ว
That's incendiary stuff on those cards. They fall into the wrong hands, it's gonna be one hell of a firestorm back in Washington.
เกิดอะไร ขึ้น โอ้เช็ด holy shit เกือบต
Whoa! The natives are restless!
ก
Someone doesn't like us.
เกือบตกแล้ว
Panauan military. I recognize the flag.
โอ้ โหดีนะดึงทัน
We sold them those guns. Get back from there!
โอ้ my god god โอ้ my god god ชิบหายแล้วล่วง แล้ว
Oh, hell. I was running out of ammo anyway.
เอาแล้วเงาโหแม่งโดดทิ้งดิ่งเลยเว้ย
You wait up!
แสดงว่าข้อมูลสำคัญ อยู่ในนั้น เราต้องทำอะไรวะ
Marshals is dead, but he's still got your PDA. Catch up with him before he crashes into the ground.
โอ้โหบังคับยากนิดหน่อยเฮ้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 ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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  เราต้องไปที่ไอคนนั้นใช่ไหมไปเอาข้อมูลไปเอาอะไรของสำคัญโอ้ทำไม ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอเคเกาะด้านหลังนะครับ ปล่อยทิ้งเลย ยังไงต่อ
Damn memory cards are sprinkled like confetti all over the place.
ต้องทิ้งดิ่งลง ด้านล่างเหรอ
Good thing you got tracers. Land outside of that base.
โอเคโอเค กดเต็ปบาร์นะครับเป็นการดึงล่มแบบนี้ โอ้ลีเชียด ปล่อยได้ป่าวะ เดี๋ยวมีการทิ้งดิ่งเพิ่มเติม ทิ้งดิ่งเพิ่มเติม ยังไงครับถึงแล้วจะถึงแล้ว เฮ้ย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  อย่าตายหาย What the fuck เฟล มันก็ถึงนี่หว่า อ้าวล่มไหม ชิบหายแล้วนึกว่าเฟล เอื้อ พระเอกมาแล้ว
Big guns for such a small island.
เอาละครับ ต่อไปทำอะไรครับเนี่ย checkpoint นะครับเหมือนเราต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่ง
There are 5 remaining memory cards, all full of compromising intel.
กด shift เป็นการ วิ่งโอ้โห
You better haul ass before the locals get their hands on them.
วิ่งเหยียบทราย ทรายอะไรวะหิมะไม่ใช่เหรอ
Use your grappling hook to get inside the base.
อะไรอ่ะ กด F เหรอ อ๋อ กด แท็บ
Take that guard out.
กดแท็บเป็นการกิ้งโอ้โหบังคับยากอย่างวะ กด F ดึง <laughs> ดึง เฮ้ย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 โอ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ตายเถอะ มาถึงก็งงระบบเกมนิดหน่อยนะขออภัยนะ เอ๊ะมีใครอยู่ปะนะ มันกดวิ่งได้ครับแต่เดี๋ยวนะ เราต้องไปทางนั้นเหรอ ด้านบนมีคนป่าวะ ไม่มีเหรอโอเคโอเค อะไรอ่ะ โอเค
Look out! Incoming hostiles!
เฮ้ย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  อะไรครับ กระเด็น อะไร อะไรอะไรพวกเองนี่ฮะ แล้วนั่นอะไรอ่ะ
Good job.
ดึงได้เหรอ่ะ
You need to find a gun, Rico.
อ้าว <laughs> ดึงได้แต่แรกก็ไม่บอก โอเคไปดีกว่านะครับ อุ๊ย what the fuck ไม่เคยได้เล่นงงๆนิดหน่อยนะงงๆนิดหน่อยผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีปืนด้วยเหรอแล้วใช้ไงอะ
I've got a lock on another memory card.
ดึงมา อะไรครับยิงด้วย <laughs> ยิงซ้ำด้วย อะไรครับโอ้โหการยิงแบบโคตรแปลก อะไรครับมาเนี่ย ยิง ยิงกลางอากาศอัดหน้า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  โอ้โห ยิงยังไงมันยิงไม่ตายชิบหาย กด E ค้างอ๋อกด E ค้างเป็นการหยิบปืนเหรอ อะไรก็ไม่รู้นะครับช่างมันเนี่ยโคตรงง เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จำได้ โอเคโอเคโอเค โอ้เชียด โอเค ยังไงครับ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตลกชิบหายเดี๋ยวก็ตายห่าแล้ว เวยเอ้ย มันทำไม่ได้วะโอเคไม่เป็นไร บุกแม่งเลย ยิงแม่ง <laughs> อะไรวะ อะไรครับ ยิงถัง บึ้ม บึ้มดิ บึ้ม โอ้โหโคตรงง แล้วนี่อะไรวะเนี่ย โอ้โห ยิงแล้วระเบิดเหรอ อ๋อ ยิงแล้วระเบิดหมดเลยเว้ย เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้อะ โอเคยิงมั่วๆอยู่ก็ระเบิด ทำลายจาน ข้างหลังเราอะไรเนี่ย มีแค่นี้เหรอ โอ้ยตายแล้ว แล้วยิงอะไรกัน ไอ้ข้างล่างนั่นอะไรอะ ระเบิดซะ ระเบิดยังระเบิดยัง ระเบิดแล้วเหรอ ทางไหนวะ พอเลิกเล่น <laughs> ไปกันดีกว่านะครับ ทางไหนวะไปข้อมูลเอาหน่อยโอเค หุ้ยอ๋อ
Incoming hostile chopper. Use the flak cannon.
เฮ้ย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 เดี๋ยว ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นดิโอ้โหเอ้ย ไม่ขึ้นมา เร็วเร็ว ขึ้นไปนั่งประจำการ ไหนวะ เครื่องบินใครวะเนี่ย โอ้โหมันยิงใส่เราได้จัดให้ กด F1 มันมีอะไรวะอ๋อเป็นการบอกนะครับ บอกกล่าวเล่าความ โอ้โหดูเลือดดิ แล้วไปไงฮะ ต่อไปไหนต่อ
There's another memory card up on that cliff face.
ไปไหนต่อ อ๋อเนี่ยเลือดอ๋อ เดี๋ยว อ้าว อ๋อเลือดเต็มเหรอ ไม่รู้นะ อะไรวะ โคตรงง เฮ้ยแล้วไปไง ไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยว ไปไงวะ อ๋อเข้ามาในนี้ได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ โคตรลน แต่ยังเข้าได้อยู่โคตรงง โอ้โหเมื่อกี้นี้เกือบตกนะ ชิบหาย เข้าไปได้ยังไง เพื่อให้ตายเถอะ อะไรครับ ออกทางไหนวะเนี่ย มาเนี่ย ยิงกาอากาศยิงกาอากาศ headshot เดโอ้โหมาบ้านเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ย เป๊ะเป๊ะนัดหนึ่งเป๊ะเป๊ะ headshot ยังไงดียังไงดีเติมศูนย์แป๊บ อะไรวะเนี่ยตังเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับน่าจะซื้อของได้ นะครับผมนะ
Rico, one of the soldiers is making a run for it with the memory card. Stop him.
ยิงส่งท้ายหนึ่งดอก
Grapple onto that tramway car,
ปิดฉาก
and then slingshot with the parachute to skydive down there.
ความ อลังการ โอ้โห หล่อจริงเว้ย เซบ้า อ๋อเช็ด โอ้โห ร้อนขึ้นร้อนขึ้น ร้อนขึ้นโอ้เช็ด อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า โคตรงง อย่างนี้ก็ได้เหรอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว มันงงมันงงมาก ยิงไงอะ เดี๋ยวตายห่าหรอก อ๋อ งงนิดหน่อยนะขออภัยด้วย เฮ้ยเป้าหมายเป้าหมายมา ยิง เอ้ายิงอะไรวะ โอ้โหดู การเกาะยิงใส่ชุดเกาะแน่นโล่แน่นโล่แน่นเกาะเหรอ แน่นโล่แน่นเกาะเหรอ แน่นโล่แน่นเกาะยิงอัดนะ
He dropped the memory card.
เฮ้ยปืน
Get it quick. Use the grappling hook to latch onto the chopper hull.
โอ้ เสียงปืนโคตร ฮา
I'll drop You off so you could pick up the last memory card.
เสียงปืนแม่งโคตรฮา เดี๋ยวนะ ตรงไหนวะอ๋อนี่ไง เฮ้ยเราต้องหนีเหรอ ไม่ไม่ไม่เรายังไม่หนี เราต้องจัดการพวกมันนี่ทิ้งให้หมด ตรงไหนวะ เฮ้ย ตายซะฮออยู่นั่นแล้วอ่ะฮอทำอะไรวะ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดอะไร ไปเลย ฮะ ยังไงต่อ บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยว มันพาเราไปไหนเนี่ย เติมศูนย์กลางอากาศได้หรอไม่ได้เหรอ
Okay, hotshot, hang tight. I'm gonna make a pass around that building. Get your guns out and deal with any rooftop hostiles.
เป็น game แปลกแนวดีครับ ไม่ไม่ไม่ โอ้เชียด โอ้ลิเชียด อะไรนะ เดี๋ยว
You always have to do it your way, huh?
โอ้เชียดโอ้
Well, get on with the mission then.
โอ้ เดี๋ยวโอ้ game นี้มันดีว่ะตกโลกก็ไม่ตาย โคตร โคตร epic อะไร อะไรอะไรเมื่อกี้ผมจะดึงมันมานะแต่คงจะไม่ได้แหละนะ แสดงว่าทำอะไรหลายอย่างไม่ได้แล้วนี่อะไรวะเนี่ยน้อยหน่า ไม่ใช่ ทางไหนดีนะทางนี้มีอะไรนะ กระสุนปืนเหรอ อุ๊ยอะไรวะน่ะ มีป้อมปะโถชิบหายละ อะไรครับอะไรครับอะไรครับโอ้โหเชียดโอ้เชียด โคตรงามไส้ อะไรวะ หยุดยิงยัง ดึงมาดึงมาดึงมา อะไรวะตรงไหนข้างหน้าเหรอ ยิงถังเอาคะแนนยิงถังเอาคะแนน ยิงถังเอาคะแนน ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่ตรงนี้มีเลือดนะ เอ้ยเฮ้ยโย อ๋อเราต้องมานี่เหรอ มาทำอะไรอะ อะไรอะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย อ๋อเป้าหมายโอ้โหเป้าหมายอยู่ตรงนั้นอยู่นะเราต้องไปเอาของก่อน ได้อย่างรวดเร็วไหนวะ เก็บแป๊บ
Sams, damn it, I have to pull back.
โอ้เชิดโอ้โห
Find some explosives and take them out, then I'll come pick you up.
นี่มัน <laughs> ชุดใหญ่ไฟกระพริบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วชุดใหญ่ไฟกระพริบครับท่านผู้ชม แล้วก็โอเค ไปข้างหลังอาร์ตนั่นแหละนั่นแหละ แล้วทำไงอ่ะ เดี๋ยว อะไรครับอะไรครับ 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 เดี๋ยว เฮ้ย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  แล้วทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว ทำอะไรได้วะ
Great, you found some C4. You can use it to blow up the SAMs.
หรือต้องเปลี่ยนเป็นระเบิด ไม่มี อะไรวะนั่นน่ะฮะ ทำอะไรไม่ได้นะ เดี๋ยวนะ มันต้องมีประเด็นครับงานนี้ ไม่ได้หรอครับ ปาระเบิดไงวะ เอากดตีเป็นการอ๋อกดตีเป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อ เฮ้ยมึงจะเยอะเกินไปละมึงเยอะเกินไปแล้วเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่ตายอีก ร้องซับเวอร์เลย ร้องซับเวอร์เลยเดี๋ยวนะ ค่อนข้างงงนิดหน่อยนะขออภัยด้วย อันนี้ประตูอะไรวะเนี่ย เขาบอกเป้าหมายตรงนั้นนะแต่เดี๋ยว แล้วเราจะทำอะไร ไม่เห็นทำอะไรได้เลย งงแป๊บ เดี๋ยว ทำอะไรไม่ได้อ่ะ ฟาดเหรอ บ้า ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวโคตรงง ต้องทำอะไรบางอย่างกับพวกมันนะ แล้วนั่นอะไรอ่ะระเบิดเหรอ
Enemy located. All units attack on sight.
อ้าว ต้องใช้ระเบิดเหรอ ระเบิดไม่เห็นมีเลย ไม่มีครับ กด F1 อ๋อเป็นดูการดูแผนที่ มันต้องทำอะไรบางอย่างกับมันเนี่ย ทำอะไรไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะสักครู่ โอเค ดูเรียบร้อยนะครับ <laughs> ดูแลทำไม ผมไปดูมาละ ดูใน option นะครับ ต้องใช้เมาส์2นะครับ ในการปาระเบิด เดี๋ยวนะ เมาส์2อ้าว ก็กดแล้วเดี๋ยวเมาส์2เฮ้ย
Hostile spotted! Attack! Attack!
ปาไม่ได้ ได้เถอะ กดปานะ กดเมาส์2เนี่ย อ๋อ ต้องกดย้ำๆเหรอ อ๋อ ต้องกดย้ำๆ แล้วกดเมาส์2ครั้งนะ โอ้โห
Good job. I'm coming back to pick you up as fast as I can.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
Keep yourself alive.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอาน้อยหน่ากินครับ น้อยหน่า
God damn it, Kane! You better get a move on!
น้อยหน่าไป เดี๋ยว
I'm inbound. Stand fast and give 'em hell.
อะไร อะไรครับ อะไรครับ น้อยหน่าไปกินครับ น้อยหน่า เอาไป2ลูกครับ แถม
Running out of options, Kane.
ของฝาก จากชาวไร่
Don't worry. Use the grenades. Do your stuff. I'll be there soon.
โอ้โห
Well, you better make it quick,
งามไส้ มาก
or you'll have to bring me back in a dog food can.
ตรงไหนครับ ตรง ไหนครับ
The idea appeals to me,
ตรงนั้นใช่ไหมเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวนี้
but somehow I doubt it's gonna happen.
อ้าว what the fuck โอ้โห my god เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ ใจเย็นดิวะ
This is getting ridiculous, Kane.
อะไรครับ
Next time it's you on the ground and me in the chopper.
Chain of command, baby.
น้อยหนาแปะ ครับ น้อยหนาแปะ
It's all about chain of command.
บึ้มน้อยหนา อุ้ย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 ของหนักของใหญ่ อุ้ยอุ้ยโอ้เช็ด
Go, go, go! Get out of there now!
อ๋อเช็ด ยิงยิง โอเค มาเนี่ย ตายตายเวนตายยัง ตายแล้วใช่ไหม ดีมาก ไหนต่ออ่ะ คอปเตอร์ข้างบน โอเค อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นๆใจเย็นๆคอปเตอร์คุณอยู่ไหน ไปแล้วโว้ย บ๊ายบาย โอ้เชิด ถือว่าไม่ได้แย่นะ ถึงแม้จะงงๆซะเถอะ เคลียร์ โอเค ว้าเช็ด กว่าจะผ่านจุดนัดพบแบบนี้มาได้นะครับ โคตร easy โอเค เครื่องบินสาย
So much for the element of surprise.
Yeah? Oh, you think we blew our cover?
<laughs> คนบ้ามัน เทพขนาดนั้น
You got the memory cards, so I guess we're still one step ahead.
And where does that step take us?
The agency's last contact here on Panau, Carl Blaine.
เฮ้ยแต่ game มันสนุกนะผมว่า
What's his story?
A Swedish ex-charity worker, now a professional gambler and alcoholic.
And we trust a guy like that?
เกมมันสนุกนะ จริงๆ
No, but we've got no choice. Blaine knows more about this island than anyone.
โอเคครับ เขาก็คุยกันไปนะ
Now kick back for a while. Enjoy the ride.
โอเค โอเคครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะ ผมต้องขอลาไปก่อนนะ แล้วพบกัน ใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ
Okay, here we are. Let's go find Blaine.
People of Panau, it is I, your beloved president.
มาที่ไหนวะเนี่ย
Today I have issued the order to close down and clear out the den of foreign decadence called Panau Falls Casino.
อ๋อ บ่นอะไรครับ
All foreign nationals in this casino will be rounded up and tried before deportation.
โอ้โห ฝนตกด้วย
Let it be known that those who harbor foreign criminals and unpatriotic scum will be brought before the court and tried as
พูดมากจัง วะ
I've seen some dumps in my time, but this place?
traitors. This country is under siege by unsound and immoral influence.
โอเค จบได้แล้วมั้ง
It's worse than we expected.
Long live Panau.
คุยเยอะไป เฮ้ยชิบหายแล้วไง
Who are you and what is your business here?
I'd be careful now.
เอาเซ่ เอาเซ่
We're friends of Carl's.
Carl has no friends.
Apart from you,
เพื่อนเก่าเหรอ
Jay Tan, you're his girl, right?
Huh. You must be spooks.
Spooks, hoping to talk to Carl.
You're way too late, lady.
น่าทำเท่
He's at the casino.
What? That casino?
พูดมากจังวะ
Sure. That's where he makes his living.
Yeah, we're dying ain't much of a living. We need to get there, fast.
Then you better hop on. They'll swat that bird out of the sky on sight.
ไปซ้ อนสามซ้อนสาม
I gotta go, but I'll keep an eye on you. Help you out if I can.
So, honey, let's go.
โถ่เอ้ยนึกว่าจะไปด้วย
Adios!
เจอกันในหนู <laughs> โอเคนะฮะ จบได้แล้วมั้ง โอเคครับ 1 2 3 แยก